พระโอวาทพระพุทธะจี้กงบทพินิจจิตญาณร้อยแปดข้อที่ห้าสิบเจ็ด เจ้าคิดว่าตนบำเพ็ญไม่ติดพันแล้ว แต่กลับหวั่นไหวไปตามโลกธรรมแปด นี่คือภาพสะท้อนถึงการบำเพ็ญที่ยังไม่สามารถรักษาความสงบใจเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิต จงตระหนักว่าอิสระเสรีที่แท้จริงนั้นไม่ใช่การไม่เผชิญกับโลกธรรม แต่เป็นการไม่หวั่นไหวและไม่ยึดติดกับมัน การที่เจ้ายังรู้สึกข้องขัดกับโลกธรรมแปดนั้น แสดงให้เห็นว่าเจ้ายังไม่สามารถปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆของโลกได้อย่างแท้จริง อย่าหลงเข้าใจผิดว่าการมีอิสระเสรีคือการไม่ต้องเผชิญกับความผันผวนของชีวิต แท้จริงแล้ว อิสระเสรีที่แท้คือการมีจิตใจที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวไปตามสถานการณ์ภายนอก ไม่ว่าจะเป็นด้านบวกหรือด้านลบ จงฝึกมองโลกธรรมด้วยใจที่เป็นกลาง เสมือนผู้ชมละครที่รู้ว่าทุกฉากทั้งสุขและทุกข์ล้วนเป็นเพียงการแสดง เจ้าจะพบว่าเมื่อเราไม่ยึดติดกับโลกธรรม จิตใจจะเป็นอิสระและสงบมากขึ้น ผู้ที่บำเพ็ญจนไม่ติดพันอย่างแท้จริงนั้น ย่อมมีจิตใจที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวไปตามการเปลี่ยนแปลงของโลกธรรม สามารถรักษาความสงบและความสมดุลทางจิตใจได้ในทุกสถานการณ์ โดยเข้าใจถึงธรรมชาติที่ไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง และไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด ดังภูเขาหินที่ตั้งตระหง่านอย่างมั่นคง ไม่หวั่นไหวไปตามสายลมที่พัดผ่าน หรือฝนที่โปรยปรายฉันใด จิตใจที่บำเพ็ญอย่างแท้จริง ก็ควรมั่นคงและไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรมทั้งแปดฉันนั้น การข้องขัดกับโลกธรรม เปรียบเสมือนใบไม้ที่ปลิวไปตามแรงลม ไม่มีความมั่นคงในตัวเอง แต่การไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรม เปรียบดังภูเขาที่ยืนหยัดอย่างสง่างาม ท่ามกลางพายุฝนและแดดกล้า จงอย่าให้ความผันผวนของโลกภายนอกมาครอบงำจิตใจของเจ้า แต่จงฝึกฝนให้จิตใจเหมือนดังดุจภูเขา เพราะในความไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรมนั้นเอง ที่เราจะพบอิสระเสรีที่แท้จริง ซึ่งไม่ได้เกิดจากการหลีกหนีโลก แต่เกิดจากการอยู่กับโลกอย่างรู้เท่าทันและไม่ยึดติด การเข้าใจว่าทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาทั้งสุขและทุกข์ ทั้งสรรเสริญและนินทา จะช่วยให้เรามีมุมมองที่สมดุล และไม่ยึดติดกับสภาวะใดสภาวะหนึ่ง เมื่อเราฝึกฝนจิตใจให้มั่นคงดุจภูเขา เราจะสามารถเผชิญกับทุกสถานการณ์ด้วยความสงบและปัญญา ติดตามพระโอวาทตอนต่อไปด้วยนะคะ